วันนี้นะคะจะนำเสนอ Nomen mit Präpositionen เป็นคำนามนะคะที่มักจะมากับคำบุพบท คำแรกนะคะคือคำว่า die Abgabe die Abgabe แปลว่าภารกิจหรืองานนะคะ ก็ถ้าเป็น plural ก็จะเป็น Abgaben มันจะมากับคำบุพบท an เสมอเลยนะคะ Die Abgabe an plus Akkusativ มันจะแปลว่า งานที่ไหนนะคะ หรือภารกิจที่ไหน อย่างเช่นตัวอย่างเลยนะคะ Die Abgaben an die Gemeinde für die Müllabfuhr sind gestiegen ก็จะแปลได้ว่า ค่าธรรมเนียมที่เทศบาลนะคะสำหรับการจัดเก็บขยะเนี่ย มันเพิ่มขึ้นนะ มันได้เพิ่มขึ้นนะ Die Abgaben นะคะ แปลว่าภารกิจหรืองานหรือค่าธรรมเนียมก็ได้ An ก็จะแปลว่าที่เนาะ Die Gemeinde ก็จะแปลว่าเทศบาล Für สำหรับ Die Müllabfuhr แปลว่าการจัดเก็บขยะ Sind gestiegen แปลว่าได้เพิ่มขึ้น ก็มาจากคำกริยา steigen steigen แปลว่าเพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะคำนาม die Abgabe หรือ Abgaben ก็จะมากับคำบุพบท an เสมอเลยนะคะ ก็จะแปลว่าภารกิจที่งานที่หรือค่าธรรมเนียมที่ไหน คำต่อไปนะคะคำว่า die Abhärtung die Abhärtung แปลว่า การทำให้แข็งแกร่งขึ้น ก็จะมากับบุพบท gegen นะคะ Die Abhärtung gegen แปลว่า การต่อต้านนะคะ การทำให้แข็งแข็งขึ้นเพื่อใช้ต่อต้านบางสิ่งบางอย่างเนาะ แล้วก็บวกด้วย accusative นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเลย Eine Sauna dient zur Abhärtung gegen Erkältungskrankheiten ก็จะแปลได้ว่าการทำซาวน่าเนี่ยนะคะ หรือซาวน่าเนี่ย ก็จะใช้ในการที่ต่อต้านโรคไข้หวัด ดังนั้นนะคะคำศัพท์ die Abhärtung gegen ก็จะแปลว่าใช้ต่อต้านนะคะ หรือทำให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อต่อต้านบางสิ่งบางอย่างเนาะคำศัพท์ต่อไปนะคะ Das Abkommen Das Abkommen แปลว่าข้อตกลงนะคะ ก็จะมากับคำบุพบท über Das Abkommen über แปลว่าข้อตกลงเกี่ยวกับ บางสิ่งบางอย่าง หรือข้อตกลงเรื่องอะไรนะคะ ก็จะตามด้วย Akkusativ เนาะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Die Diplomaten schlossen ein Abkommen über den Reiseverkehr. Die Diplomaten ตรงนี้นะคะ ก็จะแปลว่านักการทูตหรือท่านทูตนะคะ ก็มาจาก der Diplomat ตรงนี้นะคะมันมาจากคำกริยา schließen schließen ที่แปลว่า ตกลงหรือตัดสินใจนะคะ มันจะมาคู่กับคำกริยานี้เสมอเลยนะคะ ตัดสินใจทำข้อตกลงนะคะ หรือได้ทำข้อตกลง ก็จะเป็น ein Abkommen schließen ein Abkommen schließen เวลาเราผันให้อยู่ในรูปอดีตนะคะ ก็เลยจะกลายเป็น schlossen ein Abkommen พอมาเจอคำนาม ein Abkommen ก็จะแปลว่าข้อตกลงเรื่องอะไรก็จะเป็น über den Reiseverkehr เกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ดังนั้นในประโยคนี้นะคะ Die Diplomaten schlossen ein Abkommen über den Reiseverkehr นักการทูตนะคะก็ได้ทำข้อตกลงเกี่ยวกับการเดินทาง หรือนักการทูตได้ทำข้อตกลงเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะ